มาดูต่อนะคณิตวิชาสามัญปี55ข้อ16เรื่องตรีโกณมิติ ข้อนี้นะเป็นข้อที่ค่อนข้างยากนะ ข้อนี้ถ้าเรามองออกว่ามันเฮ้ยมันยากมันยาวๆโอ้โหอ่านโจดูก็รู้โอ้โหมันยากข้อนี้ให้รีบข้ามก่อนเลยนะจำไว้เลยนะเลือกข้อง่ายทำให้หมดก่อนข้อนี้ยาก ข้ามก่อนถ้ามีเวลาย้อนกลับมาทำนะโอเคแต่ เราจะทำให้ดูนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูวิธีการข้อนี้ทำยังไงอ่ะมาเริ่มอ่านโจทย์กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC ไม่ได้บอกว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมใดๆนั่นเองมีมุม A และมุม B เป็นมุมแหลมแปลว่าอะไรมีมุม A และมุม B เป็นมุมแหลมแปลว่า A กับ B จะต้องเป็นมุมที่มีค่าน้อยกว่า90องศาเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรต่อไปแปลว่าไม่ว่าจะเป็นไซน์เป็นคอสเป็นแทนของมุม A มุม B มันจะไม่มีทางไปลบจำไว้เพราะฉะนั้นเวลาเราแก้สมการออกมาได้เฮ้ยได้ไซน์ A cos A อะไรเงี้ยออกมาเนี่ย มันมีทั้งบวกทั้งลบเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเป็นมุมแหลมปุ๊บลบตัดทิ้งจำไว้โอเคไหมนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะถัดไปเป็นเงื่อนไขแล้วคราวนี้นะ cos 2A นะเป็นวิธีการ cos 2A บวก3 cos 2B เท่ากับลบ2ตัวแปรของมุมมี2ตัวคือ A กับ B นะแล้ว A B C เป็นสามเหลี่ยมแปลว่าอะไรสิ่งแรกที่น้องจะต้องรู้ก็คือ A บวก B บวก C เนี่ยจะต้องเป็น180องศาหรือพาย นะอันนี้คือสิ่งที่น้องต้องรู้ตรงนี้แล้ว B A กับ B เนี่ยเป็นมุมแหลมไม่เกิน90องศา ถัดไปนะเขาบอกว่า cos 2A เท่ากับ3 cos 2B ไม่ใช่โทษที cos 2A บวก3 cos 2B เท่ากับลบ2 cos A ลบ square root cos B เท่ากับ0สองสมการนี้เป็นสมการ2ตัวแปรเป็นตัวแปรที่เป็นมุมนะแล้วมี2สมการแก้สมการยังไงเราดูตัวนี้ก่อนนะให้เราเริ่มจากตัวนี้ปุ๊บเพราะมันง่ายนะตัวนี้จาก cos A เท่ากับลบ square root cos B เท่ากับ0จะได้ว่า cos A ย้ายข้างไปธรรมดาเท่ากับ square root 2 cos B โอเคไหมนะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราจะต้อง ได้มาละจากสมการนี้นะอีกสมการหนึ่งเนี่ย cos 2a บวก3 cos 2b เท่ากับลบ2สังเกตเป็นมุมอะไรเป็นมุม2เท่าเมื่อเป็นมุม2เท่าสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้สูตรของมุม2เท่านะสูตรของมุม2เท่าอันนี้สำหรับ cos เนาะเจอบ่อยๆนะสำหรับ cos นี่นะ สูตรของมุม2เท่าคืออะไร cos 2a เท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1จริงๆมันมีสูตรมากกว่านี้นะแต่อันนี้เราจะเอาเฉพาะสิ่งที่เราจะเอามาใช้นะแต่น้องๆคุณจะต้องรู้สูตรทุกสูตรเกี่ยวกับตรีโกณมิติโอเคไหมไปท่องดูนะใครยังจำไม่ได้กลับไปท่องนะอ่ะเรามาดูกันว่าเราจะใช้ยังไง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะจากตรงนี้ ครูโยงมาเลยนะ ครูโยงมาเลยเปิด cos 2a ก็คือ2 cos กำลัง 2a ลบ1ใส่ไปเลยครับก็เป็น2 cos กำลัง 2a ลบ1บวกกับ3 cos 2b นะเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น a ตรงนี้ a ด้วยตรงนี้ b ตรงนี้ก็ต้อง b ด้วยก็จะกลายเป็นอะไรนะ2 cos กำลัง 2b ลบ1มีค่าเท่ากับลบ2ได้ละสังเกตมันเป็นตัวแปร a cos a กับ cos b นะตอนนี้เราคิดเป็น cos a กับ cos b เป็นตัวแปรนะ cos a เท่ากับ square root 2 cos b เราแทนค่า cos a ไปเลยนะแทนค่า cos a ด้วย square root 2 cos b เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรเพราะฉะนั้นก็จะได้ตรงนี้เป็น2 cos a ก็เปลี่ยนเป็น square root 2 cos b นะ ยกกำลัง2ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ลบด้วย1บวกกับอันนี้กระจายเข้าไปเลยก็เป็น6 cos กำลัง2 b ลบ3เท่ากับลบ2แล้วเราก็มาคิดตรงนี้1 square root 2ยกกำลัง2ก็ได้2 2คูณ2ก็กลายเป็น4 cos กำลัง2 b นะลบ1ลบอีก2เฮ้ยลบอีก3เป็นลบ4นะลบ4บวก6 cos กำลัง2 b เท่ากับลบ2นี่เป็น cos กำลัง2 b เหมือนกันเลยนะก็คิดง่ายๆหน่อยเนาะอันนี้เนาะก็จะได้เป็น10 cos กำลัง2 b เท่ากับอะไรลบ4ย้ายไปเป็นบวก4 4ลบ2ก็ได้2เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น cos กำลัง2 b เท่ากับ1ส่วน5นั่นเองเนาะย้ายมาแล้วตัดเพราะฉะนั้น cos b สังเกตดูนะ ไอ้ cos กำลัง 2b เท่ากับ1ส่วน5เนี่ย cos b จริงๆมันจะต้องเป็นบวกลบ1ส่วน square root 5แต่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่า a กับ b เป็นมุมแหลมเมื่อ a กับ b เป็นมุมแหลมเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า cos กับ sin หรือไม่ก็ tan ออกมาต้องไม่เป็นลบดังนั้นถึงแม้มันจะเป็นบวกลบ square root 5คือลบ1ส่วน square root 5กับ1ส่วน square root 5เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นอย่างนี้แต่ค่าลบใช้ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะค่าบวกโอเคไหมเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเราไปดูดิเราได้ cos b มาสังเกต cos a เป็น square root 2 cos b ดังนั้นถ้าเกิด cos b เป็น1ส่วน square root 5สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะได้ว่า cos a ก็จะมีค่าเท่าไหร่ square root 2 cos b ก็คือส่วน square root 5อย่างนี้ได้มาตามมาเลยนะโอเคคราวนี้เราได้ cos a กับ cos b ออกมาแล้ว เขาถามอะไร เขาดันถามว่า c มีค่าเป็น cos c มีค่าเป็นเท่าไหร่ เฮ้ยทำไงเหรอเฮ้ยได้ a กับ b มา a b c มีความสัมพันธ์กันยังไงบอกไปแล้วนี่ไงครับนะ A B C เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นมุมรวมกันต้องเป็น180 องศาดังนั้นจากตรงนี้เรายกมานะยกมาปึ๊บปึ๊บ ไว้ตรงนี้ ดังนั้นเราอยากรู้ c ใช่ไหมเพราะฉะนั้น c คืออะไร c ก็คือ180ลบอะไรลบ a บวก b อย่างนี้โอเคไหม อ่ะเราใส่ตรงนี้ไปก่อนนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เขาต้องการให้หาคืออะไรให้หา cos c take cos เข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า cos ของมุม c ก็จะมีค่าเท่ากับ cos 180ลบ a บวก b อย่างนี้อ่ะ มาแล้วครับคราวนี้ cos c เท่ากับ180ลบ cos a บวก b สิ่งที่เราต้องรู้ตรงนี้คืออะไรเฮ้ยถ้าเกิดตรงนี้เป็น180หรือเป็นพายลบเซตาเนี่ย cos พายลบเซตามันจะตกอยู่ quadrant 2คิดง่ายๆงั้นก่อนนะเพราะฉะนั้นเมื่อตก quadrant 2ปุ๊บ cos ออกมาจะเป็นอะไรจะเป็นลบเฮ้ยรู้ได้ไงอะไปทบทวนวงกลม1หน่วยใครยังจำตรงนี้ไม่ได้ย้อนกลับไปทบทวนวงกลม1หน่วยนะโอเคนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่าอะไรเราก็จะได้ว่า cos c ที่เราต้องการเนี่ยนะ มีค่าเท่ากับอะไรเท่ากับลบ cos a บวก b เอาละมาแล้วครับ cos a บวก b มาแล้วนะเพราะฉะนั้น cos c เท่ากับลบ cos a บวก b ปุ๊บเราดึงเฉพาะ cos a บวก b มาคิด ดูดีๆนะสังเกตนะมันยังมีลบอยู่ข้างหน้านะแต่ครูจะคิดตรงนี้ให้ดูก่อนเราก็เข้าสูตร cos a บวก b ใครยังจำสูตรไม่ได้ย้อนกลับไปทบทวนทุกอันถ้ายังจำสูตรไม่ได้ย้อนกลับไปทบทวนจำให้ได้ใช้ให้ถูกทางโอเค cos a บวก b สูตรอะไร cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะครูจำอย่างนั้นก็จะกลายเป็นอะไรนะ cos a cos b นี่ cos cos sin a sin b นี่ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามคือถ้าตรงนี้เป็นบวกผลตรงนี้จะเป็นลบโอเคไหม ถัดไป สิ่งที่เรามีตอนนี้นะเรารู้อะไรบ้างนี่เมื่อกี้เราบอกว่าเรารู้ cos b เรารู้ cos a เฮ้ยแล้วถ้าก็เกิดเขาต้องการรู้ sin a sin b ทำไง นะวิธีการคิดถ้าเกิดเรารู้ cos เรารู้ cos a อยากรู้ sin a ทำไงรู้ cos b อยากรู้ sin b ทำไงเทคนิคคือสร้างสามเหลี่ยมของมุมนั้นนะสร้างสามเหลี่ยมของมุมนั้นเดี๋ยวครูจะสร้างให้ดูนิดนึงนะอันนี้เป็นกระดาษทดปุ๊บปุ๊บนะเรารู้ cos b เท่ากับ1ส่วน square root 5ปุ๊บสร้างสามเหลี่ยมของมุม b อย่างนี้ สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากของมุม b cos คือด้านไหน cos คือ1ส่วน square root 5แล้วเราก็ใช้พิทาโกรัสใช้พิทาโกรัสก็คือเอาด้านนี้ยกกำลังสองลบด้านนี้กำลังสองเท่ากับด้านนี้ยกกำลังสองจะได้ด้านนี้เท่ากับอะไรเท่ากับ2ไปคิดเอาเองนะว่าตรงนี้มาได้ไงนะครูไม่บอกแล้วนะถือว่าเราต้องรู้แล้วถึงจุดนี้เราต้องรู้เองแล้วนะอันนี้ของมุม B นะมาดูของมุม A บ้าง ดูของมุม A บ้างเหมือนกันเลยมุม A เราบอกว่า cos A มีค่าเท่ากับ root 2ส่วน square root 5ตรงนี้ก็คือ square root 2นี่ชิดส่วนข้ามนะเพราะฉะนั้นด้านนี้เป็นเท่าไหร่ยกกำลัง2ได้5ลบอันนี้ยกกำลัง2ได้2 5ลบ2ก็ได้3ติด square root เพราะฉะนั้นด้านนี้คือ square root 3แล้วเราก็เอาเนี่ยเอาไปใช้นะอ่ะเรามาดูต่อคิดตรงนี้ต่อเลยคิดเลขตรงนี้ต่อเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไร cos A cos A เรารู้อยู่แล้ว cos A คือ square root 2ส่วน square root 5คูณกับ cos B cos B คืออะไร1ส่วน square root 5คูณกัน ลบ sin A อ่ะเรา A เรามาดูตรงนี้นะ sin มาดูตรงนี้ก็จะได้อะไร square root 3ส่วนด้วย square root 5คูณกับ sin B เท่าไหร่2ส่วน square root 5โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรข้างล่างเป็น square root 5คูณ square root 5ก็ได้5ตรงนี้จะได้เป็น square root 2ส่วนด้วย5ลบด้วย2 square root 3ส่วนด้วย5นี่คืออะไรนี่คือ cos a บวก b อ่ะดึงตัวร่วมออกมาได้นิดนึงก็คือดึง1ส่วน square root 5เอ้ย1ส่วน5ออกมาโทษที1ส่วน5ก็ข้างในก็จะเหลือเป็น square root 2ลบ2 square root 3แต่ cos c ของเราคือลบ cos a บวก b นะดังนั้นจะได้ว่า cos c เท่ากับลบ cos a บวก b นี่คือ cos a บวก b มันก็คือลบ1ส่วน5คูณกับ square root 2ลบ2 square root 3มี choice ไหมดูซิ choice มีแต่บวกเห็นไหม choice มีแต่บวกอันนี้เป็นลบกระจายลบเข้าไปแล้วจัดรูปนิดหนึ่งนะกระจายลบเข้าไปก็คือตัวหน้าจะกลายเป็นบวก ข้างในเนี่ยเวลากระจายเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวลบเขียนไว้ข้างหลังตัวนี้เป็นบวกเขียนไว้ข้างหน้าก็เป็น2 square root 3ลบ square root 2เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้มาด้วยความยากลำบาก นะจะเห็นว่าโอ้โหข้อนี้ค่อนข้างยาวถ้าเกิดคนทำโจทย์มาเยอะๆเห็นเลยข้อนี้ยาวชิบหายเลยนะอย่าเพิ่งทำนะอย่าลืมย้อนไปหาข้อที่ง่ายๆทำก่อนนะข้อนี้ถ้าเกิดมีเวลาว่างค่อยมานั่งทำมันเสียเวลามากแต่ถ้าคนไหนคิดว่าตัวเองแม่นแม่นนะไม่ต้องมานั่งยืดเยื้ออย่างนี้นะหลายๆส่วนคิดในใจได้ทำไปไม่ว่ากันนะแต่อย่าท้าทายตัวเองถ้าคิดว่าตัวเองเฮ้ยได้หรือเปล่าวะอย่างเงี้ยยากนะเนี่ยเฮ้ยลองทำดูห้ามเด็ดขาดนะห้ามท้าทายตัวเองไม่คุ้มสอบปีหนึ่งสอบได้แค่ครั้งเดียวพลาดแล้วต้องปีหน้าเลยโอเคนะอย่าพลาดอย่าพลาดอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันข้อถัดไป